ครับเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเคยเห็นเคยได้ยินรู้จัก พระขุนแผนผงพรายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยองบ่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่าน FC ทั้งหลาย มื้อนี้เฮาสิมา ชมมาศึกษานำกันครับ พระขุนแผนผงพรายกุมารอันลือลั่นนะครับแห่งตะวันออก หลวงปู่ทิมอิสริโกครับ แห่งวัดละหารไร่จังหวัดระยอง <coughs> ขออภัยครับ I love you มาคือเก่าครับอ้ายทิดพรเสียงอีสานเสียงในฟิล์ม พระที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารนะครับ ที่มีมูลค่าสูงและหาได้ยากยิ่งนะครับ แห่งวัดละหารไร่ จังหวัดระยองครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะฮะเดี๋ยวเขาสิมาคุยกันครับว่าเป็นจังได เรื่องราวนะครับ มันสลับซับซ้อน นะครับ พระขุนแผนผงพรายกุมารนี่สร้างขึ้นตั้งแต่พ.ศ.นะครับพี่น้องครับ05จนฮอดพ.ศ. 15นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่บอกให้ฟังผู้หูเขาสิ ยังเซียนเนี่ยเขาหูประวัตินี่เขาสิหูดี นะครับ พระที่พี่น้องป้องไปเห็นอยู่นี่ครับคือพระขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ นะฮะ พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับตะกรุดดอกเดียวนะครับ เบิ้งนะครับพี่น้องครับให้เบิ้งข้างหลังได้สิเป่าให้ฟัง นะฮะเป็นบล็อกนะครับ บล็อกไม้ตะเคียนตายพรายนะครับพี่น้องครับบล็อกไม้ตะเคียนตายพราย นะฮะพี่น้องเด้อ นะครับ บางผู้บางท่านอาจสิบ่ฮู้จักนะครับหรือไม่ได้เรียนรู้เอาให้ผู้ใดเบิ่งเขาก็ว่าแก้ครับพระองค์นี่ นะครับ เขาว่าต้องเป็นพ.ศ. 17พ.ศ. 17นะครับ เขาว่าแต่ว่าทางระยองทางบ้านค่ายทางอีหยังเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าว่ามีในสร้างพ.ศ. 17นะครับ ก็ต้องเห็น นะครับก็ต้องเห็นกัน นะครับตามหมู่บ้านตามหยังเพราะว่าท่านเฮ็ดออกมาจากพระออกมาจากวัดชาวบ้านช่วยกันเฮ็ด อันนี้เป็นการถกเถียงกันมานะครับพี่น้องครับ กับผู้ลึกๆเบื้องหลังอาจสิฮู้จักนะครับ เฮาก็บ่เว้า เป็นหยังคือเอิ้นว่ามีหลายบล็อก บล็อกแม่พิมพ์ บล็อกแรกนะครับสิบ่ค่อยงามสิติดแน่บ่ติดแน่นะครับใส่อีหยังพี่น้องครับ แล้วก็มูลสารเนี่ยก็เป็นผงไพ่กุมารแล้วก็มีผงอิทธิเจผงปัทมังปูผงตีรสิงเหผงมหาราชผงพุทธคุณ สุยางแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นผงพุทธคุณของหลวงปู่ทิมแล้วก็เฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นผงที่เขียนยัน แต่ว่า สิ่งที่ เฮ็ดออกมาแล้วมันบ่ค่อย สวยนะครับบ่ค่อยติด เพราะหยังครับพี่น้องครับ ส่วนผสม หลายสิ่งหลายอย่างก็ทำให้พระ แตกกร่อนง่ายเห็นบ่ครับพี่น้องครับ แปลว่า ต้องหาหยังมาผสมเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าไป บล็อกนี่ครับพี่น้องครับเป็นบล็อกครับบล็อกนี่เป็นบล็อกแรก นะครับเอาไปบ่ได้เฮ็ดเบิ่งเขาก็ว่าเก้ บ่ถูกบล็อกว่าซั่นบ่ถูกพิมพ์บ่ถูกเนื้ออันนี้คนบ่ได้ ศึกษาแต่ว่าก็แล้วแต่ว่านี่เป็น ครูบาอาจารย์หรือว่า เซียนสายตรงที่ว่าเขาให้ผมมานะ พระองค์นี้ผมได้มาตั้งแต่สมัยที่ผมไป บ้านบึง ไปชลบุรีไปศรีราชาไปงานบวชของหมู่นี่เป็นศิลปินนะครับเป็นนักร้องนะครับค่ายเทปค่ายใหญ่แห่งหนึ่งพี่น้องครับถ้าเอ่ยชื่อนี่คงสิฮู้จักอาจสิฮู้จักกัน อานนท์หมื่นนานะครับ เป็นเซี่ยวนะครับเกิดพ.ศ.เดียวกันแล้วก็เรียนหนังสือเดียวกันเพิ่นไปอยู่บ้านบึงไปอยู่ศรีราชาไปได้ ไปเอ็ด สถานวิทยุอีพุ่นเพิ่นบวช ก็เลยไปบ้านเพิ่น อันนั้นผมยังบ่ฮู้จักอันไปประมาณปี4กว่าพี่น้องครับ น่าจะ4กว่านะผมจำบ่ค่อยได้ก็10-20 ปีแหละแต่ว่าตอนนี้นักร้องผู้นี้เพิ่นเสียชีวิตแล้วครับเพราะว่า ขึ้นไปซ่อม เสาอากาศ วิทยุนะครับตกลงมาตาย หน้าฝนพอดี ผมได้กับเพิ่นมาตอนไปงานบวชเพิ่นพี่น้องครับงานบวชเพิ่น นะฮะ บ่อยากบอกค่ายเด้อค่ายเทียบแต่ว่าผู้อาจสิฮู้จักอานนท์หมื่นนา นามสกุลเพิ่นกะสังหมื่นนาเป็นเซี่ยวเป็นหมู่กัน นะครับ ให้ผมมาเนี่ยผมบ่ได้ ฮู้จักซ้ำ ว่าขุนแผนหลวงปู่ทิมนั่นบ่ฮู้จักเด้ เพราะว่าเขาบ่ได้เรียนพระ ผมก็เป็นศิลปินนะครับเป็นนักจัดรายการเป็นนักร้องนะครับ บ่ฮู้จักเพิ่นเอาให้ เพราะว่าเพิ่นได้มาอัน พ่อลุงเพิ่นได้มากับ หลวงปู่ทิม เพราะว่าเขาเป็นคนอยู่พุ่นคือพ่อลุงก็คือว่าเป็น ญาติทางแฟนเพิ่นน่ะ นะครับญาติทางแฟนเพิ่นน่ะได้มานะครับก็เลยเล่าให้ผมฟัง อาจจะมีหลาย EP เด้อพี่น้องครับติดตามกันเรื่อยๆเด้อมักคลิปกะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์ครับ ติดตามเพราะว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับมันเป็นพูดง่ายซับซ้อนนะครับพูดถึงว่า พระหลวงปู่ทิมนะครับ อันนี้ได้มาจากวัดแท้ๆนะครับเป็นบล็อกแรก ผมเอาไปให้ผู้ใดเบิ่งเขาก็ว่าเก้ นะครับเอาไปให้ผู้ใดเบิ่งเขาก็ว่าเก้เก้อันอาทิตย์เพิ่นว่า ให้เซียนก็ว่าเก้ เอ๊เก้ได้มาคือสิเก้เนาะเพิ่นว่าความรู้สึกเจ้าของนะพี่น้องเนาะอันเพิ่นก็ได้มาจากวัด นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เป็นขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับพายกุมาร นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตาม EP 2พี่น้องครับเว้ากันไปเรื่อยนะครับทีละช็อตละช็อตเพราะว่า เวลาเพิ่นให้หน่อยนะพี่น้องเด้อไปติดตาม EP 2ครับ กับ พระขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับ